ห้าเจ็ดห้า นะเป็นกล้องตัวใหม่นะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นสีดำอีกสีหนึ่ง
ครับ
มี ห้า เอ็กซ์ Optical Zoom นะเดี๋ยวเราไป
อ๋อ
นั่งแถวหน้าอยู่แล้วนะแล้วก็จะใช้ซูมเนี่ยดึงภาพเข้ามาใกล้ด้วยแล้วมีระบบ
ครับ
ไอ เอส ก็คือมีการภาพสั่นไหวด้วย
โอ้ดีครับอาจารย์
อ่าแล้วก็มี สิบสี่ ล้านพิกเซล
โอ้โหสิบสี่ล้านพิกเซล
อ่าจอ สาม นิ้วอีกต่างหากนะก็เรียกว่าน่าจะถ่ายภาพได้ไม่มีปัญหาอะไร
ครับ ได้ครับอาจารย์
ทีนี้วิธีการก็คือว่าเวลาเราไปถ่ายภาพในที่แสงน้อยเนี่ยนะฮะอย่างที่น้องเขาว่าเนี่ยนะครับโดยมากถ้าเราตั้ง
ครับ
auto เนี่ยนะครับแสงมันไม่พอปั๊บแฟลชมันก็จะทำงาน
ครับ
พอแฟลชทำงานเนี่ยส่วนใหญ่แฟลชมันไปไม่ถึงที่เวที
อ๋อครับ
อ่าหรือสู้กับแสงสีเสียงของเวทีไม่ไหว
เวที ครับ
นะครับก็จะไม่มีประโยชน์นะครับภาพออกมาก็อาจจะมืดไปหรือภาพสั่นไหว
ครับ
นะเพราะฉะนั้นเราต้องเร่ง ไอ เอส โอ ให้สูงขึ้น
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องสำคัญเลยนะทีนี้วิธีการสำหรับกล้องตัวนี้ทำไงก็กดปุ่ม
อืม ครับ
on ตรงนี้นะครับ แล้วเสร็จแล้วนะครับตรงเมนูหมวดด้านขวามือเนี่ยนะกดลงไปนะครับก็จะมี drop down ออกมานะครับ
อ๋อครับ
เราเลื่อนมาที่คำว่า scene นะ เอส ซี เอ็น นะครับ
ครับ
แล้วกดโอเคนะครับมันก็จะมี scene ถ่ายภาพหลายๆอย่างนี่เราก็เลื่อนไปที่คำว่า High ไอ เอส โอ นะแปลว่าเราจะตั้งกล้องตัวนี้เนี่ยให้มี ไอ เอส โอ ที่สูงนะครับเวลาถ่ายที่แสงน้อยเนี่ยมันจะช่วยเราทำให้ภาพเนี่ยไม่สั่นไหว
สูง อ๋อ
นะครับแล้วก็ภาพไม่มืดเกินไป
ครับ
นะเท่านี้เองก็พร้อมที่จะไปถ่ายภาพเวลากลางคืนหรือช่วงการแสดงของวิกหัวหินได้ละ
ลมพัด มาอ่อนหนอ